สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวพิจิกนะคะเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงปักษ์หลังนะคะของเดือนมีนาคมนะคะ ปี 64 นะคะ ก็สำหรับรายปักษ์ก็เปิด 3 กองเหมือนเดิมนะคะ ก็ใบแรกเนี่ยหมายถึงตัวตนนะคะ ของคุณพิจิกใบที่ 2 บทสรุปนะคะ แล้วก็ใบที่ 3 จะเป็นตัวตนของคนที่คุณรักนะคะ หรือว่าคู่ของคุณ สำหรับการเปิดแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูง่ายเลยนะคะ ก็คือพลังงานฝ่ายเราฝ่ายเขาแล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะ สำหรับการอ่านรายปักษ์เนี่ยเมย์จะอ่านแยกนะคะ เป็นส่วนแรกจะเป็นคนโสดมีประเด็นความรักก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนที่2จะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะ หรือที่เรียกว่าคนมีคู่นะคะ จะมีไพ่คำแนะนำ Angels นะคะ อยู่ท้ายคลิปแล้วก็มีช่วง Your Song ด้วยนะคะเมย์จะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ในแต่ละช่วง โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มคำทำนายเลยนะ พลังงานนะคะของคุณนะคะ3คทาแล้วก็ Page of Wands นะ ถ้าใครเคยรับชมคำทำนายช่องเมเม่ชาแนลมาแล้วจะทราบดีว่า ช่วงนี้พลังงานที่เมย์จับได้ของพิจิกเนี่ยจะเป็นการแบบว่าอยากที่จะเป็นอิสระนะคะ จากความรักที่ไม่ลงตัวนะคะ กรณีที่คุณยังเป็นคนคุยอยู่เมย์มองว่าคุณตัดใจแล้วตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าไม่อยากไปต่อคนนี้นะ เพราะว่าเขาเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมานาน แล้วก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยในสถานการณ์นะคะนะ หรือบางเคสเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องเรื้อรังเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่าทำอะไรผิดแบบว่าให้อภัยไม่ได้เลยนะคะ แล้วสถานการณ์ของคุณก็คือว่าตัวทางฝั่งคนคุยเนี่ยไม่ยอมเลิกรานะคะ เพราะว่าเขายังอยากที่จะได้โอกาส ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ แล้วก็ทำให้คุณพิจิกเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะนะว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงที่จะให้เขาเข้าใจว่าแบบ เราไม่อยากไปต่อแล้วอะไรแบบนี้นะมาในปักษ์หลังของมีนาคมนะคะ คุณได้3คทาคุณมองไปข้างหน้าแล้วว่าคุณมองถึงอนาคตข้างหน้าแล้วนะคะ คือไม่ได้แบบอยู่กับตรงนี้แล้ว ไม่ได้อยู่กับความสัมพันธ์ตรงข้างหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ Page of Wands ก็คือแบบคุณก็มีพลังมีไฟที่จะ ไปสู่อนาคตมากกว่า ถ้าอยากจะมีความรักก็อยากจะมีความรักกับคนใหม่ๆ มากกว่ากับคนเก่าคนนี้ที่ดูเหมือนว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วในความรู้สึกคุณเมย์จะไม่อยากที่จะไปลงลึกนะคะ ว่าแต่ละเคสเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะซ้ำกันได้นะคะ ดวงแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันแบบนั้น แต่ว่าพลังงานเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันนะคะ เมย์มองว่าคุณอยากจะเริ่มใหม่กับตัวเองแล้วแหละ อยากที่จะมองไปข้างหน้า แต่ถามว่าตอนนี้มีใครเข้ามาที่แบบว่าอยากจะไปเริ่มใหม่กับเขาเลยไหมก็ยังนะ ยังมองอนาคตอยู่กว้างๆ อาจจะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ได้ปักหลักกับใครนะคะ ยังมีไฟที่อยากจะ เนี่ยไพ่นี้มันหมายถึงคนที่ยังอยากจะเป็นอิสระยังเป็นโสดอยู่นะคะ ไม่มองว่าคุณอยากเป็นอิสระมากในตอนนี้นะคะ อาจจะอยากไปทำงานทำอะไรก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน ไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นไปได้เหมือนกันที่ คนคุยเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็เข็ดกับเรื่องของความรักไปเลย แล้วก็อยากที่จะได้ชีวิตตัวเองกลับมาเป็นอิสระมากมากที่สุด แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ ประมาณนี้นะ พลังงานของเขานะคะ แฮงแมนกลับหัว แล้วก็ 9 ดาบกลับหัวนะคะ มี6มี5เหรียญกลับหัวนะคะ แล้วก็มีเดสที่ตั้งตรง อยากจะบอกว่าดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยทั้งสองฝ่ายทั้งชาวสองแล้วก็คุณพิจิกเองด้วย เมย์มองว่าตอนนี้คนคุยของคุณหรือว่าแฟนคุณเดี๋ยวเริ่มเข้าใจสถานการณ์แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะ ถอยๆแล้วค่ะ เริ่ม give up นะ เพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยในส่วนของการรอคอยอึดอัด แล้วก็การคิดมากนอนไม่หลับเนี่ยมันกลับหัวทั้งสองใบนะเมย์มองว่า เขาเหมือนจะเข้าใจแล้ว แล้วก็เหมือนจะเริ่มทำใจได้ว่าโอเค มันน่าจะไปต่อกันไม่ได้จริง ๆ แล้วอะค่ะนะ ก็เหมือนเขาอาจจะเข้าใจตัวคุณด้วยว่าคุณอาจจะไม่อยากไปแล้วจริง ๆ แล้วก็ ถ้าดีที่สุดเมย์มองว่าเขาน่าจะเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติการตัดสินใจของคุณว่าไม่น่าจะไปต่อกันได้เนาะในกรณีนี้ก็คือว่าเป็นแค่คนคุยหรือว่าเป็นแฟนกันเมย์มองว่ามันยังไม่ได้แบบเป็นคู่ที่แต่งงานหรือว่าอยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ตัดใจจากกันได้ง่ายกว่าคนที่มีความผูกพันกันในลักษณะนั้นนะคะ ทีนี้5เหรียญเนี่ยยังกลับหัวอยู่เมย์มองว่าจริงๆเขาก็ยังง้อคุณอยู่แหละ ถ้าเกิดว่าคุณ say yes อ่ะเขาก็พร้อมที่จะแบบ กลับไปเป็นแฟนเป็นอะไรกับคุณที่มันดีเหมือนเดิมนะคะเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะคะเขาก็ยังคงอยากได้คุณในชีวิต แต่ว่าถ้าคุณจะอยากที่จะจบจริง ๆเขาก็ยอมรับแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ ไม่ได้ติดอยู่ในสภาวะอึดอัดแล้วนะคะ คือเหมือนกับเริ่มเข้าใจแล้วนะเมย์มองว่าแบบนั้นนะคะไพ่เดสมาบอกเราว่ามันจะมี transformation นะคะเขาเองอาจจะเป็นไปได้ด้วยเขาอาจจะเดินออกจากชีวิตคุณไปตามที่คุณต้องการก็เป็นไปได้ ถ้าคุณเด็ดขาดกับเขาบอกเขาแบบชัดเจนนะเมย์ก็มองว่าเขาน่าจะตัดใจจากคุณได้นะคะ ซึ่งก็ดีใจด้วยดีใจกันทั้งสองฝ่ายเลย ชาวสองก็ไม่ต้องอึดอัดแล้วนะคะ ก็คือว่ามันไปกันไม่ได้ก็คือเราก็ต่างคนต่างไปแล้วเราก็ไปมองหาอนาคตใหม่ๆดีกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของ คนที่มันไปกันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ผิดนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์ดวงต่างๆ อาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้นะเมย์ก็อ่านให้แบบเป็นกลางๆนะดังนั้นเนี่ยเราเมื่อเราได้อิสระแล้วเราก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ หรือในบางกรณีเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ คนคุยเนี่ยอาจจะ ขอเหมือนกับว่าขอไปทำใจโอเคให้คุณพิจิกเป็นอิสระในช่วงนี้ก่อน แล้วเขาอาจจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วเขาอาจจะวางแผนที่จะย้อนกลับมาใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ ก็เมย์มองว่ามันออกได้ทั้งสองอย่างเลยแหละ คือ อาจจะแยกกันแบบถาวรหรือว่าอาจจะแค่ separate นะคะ แยกย้ายพักหนึ่งแล้วก็ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันแบบเป็นไปตามที่อยากให้เป็นแล้วค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะไปกันได้ไหมนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึง transformation ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งชาวสองนิดนึงว่าหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะ คุณอาจจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็พิจิกอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็ตอนนี้บทสรุปความรักเนี่ยมันเป็น The Tower นะ อะไรที่มัน ไม่มั่นคง มันเกิดมาจากความไม่มั่นคง มันก็ต้องจบลงไปนะคะ ก็อันนี้ก็หมายถึงความรักของคุณสองคนเนี่ย ที่มันอาจจะเริ่มมาด้วยจากความไม่มั่นคง อาจจะมีปัญหาต่างๆที่มันสะสมมา ณ ตอนนี้มันก็แบบว่าไม่สามารถที่จะแบบ รั้งมันเอาไว้ได้แล้ว มันก็คือต้องพังทลายลงไป มันก็ต้องมีการแยกกันไปอะนะคะ ก็ เป็นไปตามธรรมชาติแหละนะ มันมีไพ่9คทาด้วย ก็คือว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมีกำแพงใส่กันแล้วว่าโอเค คุณพิจิกมีกำแพงใส่เขามานานแล้ว ก็คือไม่ได้ยอมคืนดีกับเขาอะนะคะ ส่วนทางฝั่งคนคุยหรือว่าแฟนเนี่ยเขาก็เริ่มรู้แล้ว เขาก็รู้สึกบอบช้ำตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อมันง้อกันไม่ได้ในตอนนี้ก็คือแยกกันไปก่อน ต่างคนต่าง เจ็บนะคะ ทั้งคู่นะในความสัมพันธ์ที่ต้องเลิกกัน ก็ไม่ได้มีใครที่แบบรู้สึกดีแบบมาหลอกกัน แล้วก็มาทำให้รักแล้วก็ไป ไม่ใช่ลักษณะนั้น ไม่มองว่าต่างฝ่ายต่างมีความเสียใจ แล้วก็มีประสบการณ์จากความผิดพลาดในความรักครั้งนี้นะคะ ต่างฝ่ายต่างเจ็บนะคะ แล้วก็มีการยอมที่จะเดินจากกันไปก่อนนะคะ ตรงนี้เน้นนะว่าอาจจะจากกันแยกกันแค่สักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ ให้โอกาสกันใหม่ในอนาคตเป็นไปได้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็อาจจะ ถึงเวลาแล้วที่จะแบบว่า จบนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ move on ทั้งคู่นะคะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วแต่กรณีกรณีไปเลยนะคะนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะคะ อะไรที่มันแบบ อยู่แล้วไม่มีความสุขอะเมย์มองว่า บางทีเราเริ่มต้นใหม่ มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายหรอกนะคะ ทุกการจบมันก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะค่ะ ค่ะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ หรือว่าอยู่กันมานานแล้วเนี่ย คุณพิจิกตอนนี้เมย์มองว่าคุณมองไปที่อนาคตนะคะ มองไปในเรื่อง ที่มันไม่ใช่เรื่องในอดีตนะคะ เมย์มองว่าคุณอาจจะ ไม่อยากมองกลับไป ในความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คู่ของคุณนะ แล้วก็ตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่อยากจะเป็นอิสระนะคะ มี Page of Wands นะ ก็คือเมย์มองว่าถึงแม้ว่าคุณยังจะคงสถานะสมรสกันอยู่หรือว่าเป็นแฟนกันอยู่ยังอยู่กินกันอยู่เนี่ย แต่ตัวคุณค่อนข้างที่จะอยากใช้เวลาอยู่ในส่วนของตัวคุณเองคนเดียว เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะมีการ separate นะคะ การ แยกกันอยู่สักพักหนึ่ง หรือถ้าไม่ได้แยกกันอยู่ทางกายภาพก็คือแยกกันอยู่ทางจิตใจอะค่ะ คืออาจจะไม่ได้ค่อยมา อยู่ด้วยกันคุยกันแบบจูจีกันอะไรแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วนะ ในช่วงนี้ไม่มองว่าปัญหามันค่อนข้างเยอะตึงเครียด แล้วก็ ทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณมีความสุขเมย์มองว่าคุณอยากจะอยู่คนเดียว หรือไม่ก็อยู่กับลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าสมรสแล้วมีลูกอ่ะเมย์มองว่าคุณอยากที่จะเป็นอิสระจากเขา ไม่อยากที่จะไปคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองได้หรือไม่ได้ยังไง แต่มันก็ยังไม่ทำให้คุณลืมสิ่งที่มันไม่ดีไปได้ ดังนั้นคุณก็เลยขอไปโฟกัสที่อนาคตดีกว่านะคะสามคทาเนี่ย คือเมย์ไม่อยากอ่านให้มันรุนแรงเกินไป แต่เมย์มองว่าเหมือนกับคุณมองไปที่อนาคตอะนะคะ ไม่ได้อยู่กับตรงนี้แล้วอะนะ คือถ้าเป็นไปได้อะเมย์มองว่าคุณก็อยากที่จะ move on อยากจะเป็นอิสระจากเขา แล้วก็มีอนาคตดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นได้ทุกคนนะคะ แล้วเมย์ก็ไม่อยากอ่านไพ่ให้คนต้องแยกทางกันด้วย ดังนั้นเนี่ย เมย์มองว่าความรู้สึกของคุณพิจิกตรงเนี้ยก็คือแค่อยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว อยากใช้เวลาทำอย่างอื่นมากกว่าที่หลุดออกจากความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่โอเค แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์หรือว่าอึดอัดอะนะคะ ทางฝั่งเขานะ เขาก็ง้อคุณนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เขาได้ Energy The Hangman นะคะ แล้วก็เก้าดาบที่มันกลับหัว เมย์มองว่าตอนนี้เขาเองก็เหมือนเข้าใจนะคะว่าบางทีเนี่ยอะไรบางอย่างที่มันทำผิดพลาดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะคะนะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยแต่ละเคสไม่เหมือนกัน ดังนั้นเมย์จะไม่เจาะลึกว่าความผิดพลาดตรงนี้คืออะไร ยกตัวอย่างได้แล้วกันอะยกตัวอย่างเช่นอาจจะโกหกเรื่องสำคัญเรื่องเงินทองที่สำคัญมากๆปิดบังทำอะไรไม่บอก 2 อาจจะเป็นเรื่องของการนอกใจ ซึ่งมันเป็นการที่ให้อภัยไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันอาจจะ ยอมกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นคู่ได้ แต่ว่าถามว่าให้อภัยไหมใครจะให้อภัยได้นะคะ การที่แบบว่าคนที่แต่งงานกันแล้วแล้วแบบนอกใจมีชู้อะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วเนาะดังนั้นเมย์มองว่าคุณก็ give up ในเรื่องตรงนี้แล้วว่า ไอ้สิ่งที่มันทำพลาดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปขอโทษแล้วทำให้คุณพิจิกเนี่ยยอมที่จะแบบ ล้างหน้าไพ่ไปเลยยอมสตาร์ทแบบว่าเป็นบ่วงเนี้ยมันยากมันไปไม่ได้ คุณก็เลยไม่ได้ไปแบบ โฟกัสอยู่ตรงนั้นแล้วอะคุณก็เหมือนให้อภัยตัวเองอะนะคะ แล้วก็มองไปที่อนาคตมากกว่า แต่ตอนนี้คุณก็ยังง้อนะคะ ในส่วนของชาวสองเนี่ยก็ยังง้อคุณพิจิกอยู่นะคะ ก็ยังอยากที่จะ เป็นฝ่ายที่ยอมตามใจแล้วก็ทำให้คุณพิจิกเนี่ยพอใจได้มากที่สุด แต่ถามว่า คุณเป็นกังวลเหมือนเมื่อก่อนไหมที่ว่าไม่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไม่นะคะนะฝั่งชาวสองอ่ะ คุณก็เหมือนกับว่าโอเคในเมื่อเขาไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เราทำไปแล้วได้ก็ช่างมันเถอะเราก็ต้อง อยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็คือคุณก็พยายามทำสิ่งดีๆให้กับคุณพิจิกในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตมากกว่าที่จะไปโฟกัสที่ความผิดของตัวเองในอดีตนะคะ ก็แจ้งชาวสองนิดนึงหน้าไพ่มันอาจจะสลับข้างได้นะคะ คุณก็ลองปรับเอาเอง ตอนนี้ก็มีการ transformation นะคะ death ขึ้นมาแปลว่าคุณก็คือปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองนะคะสำหรับชาวสองก็ ทำในสิ่งที่มันดีขึ้นนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำนะคะแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์นะคะ อยู่ในช่วงที่คุณออก action นะคะ การแก้ไขสิ่งต่างๆที่ไม่ดีหรือว่าปัญหานะคะ ก็ เป็นไพ่ที่ดี Death อะนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็จบไปแล้วก็ไปสู่สิ่งที่มันดีกว่านะคะ แก้ปัญหาไปแล้วก็ตัวคุณเองก็ยังคงแบบว่า ง้อคุณพิจิกอยู่ยังคงรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด แล้วก็ยอมทำตามเขาอยู่นะคะ ไม่ได้มีการแบบว่าไม่ได้มีพลังงานของการชวนทะเลาะการเถียง แต่เป็นพลังงานของคนอีกฝ่ายหนึ่งโกรธอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องยอมรับไปว่าเขาโกรธเรื่องอะไร แล้วก็ต้องทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ ไม่มองเป็นแบบนั้นนะ โอเค บทสรุปความรักนะคะ The Tower นะคะ8ถ้วยนะคะ แล้วก็9คทานะ คุณพิจิกอ่ะเขายังมีกำแพงนะคะ สูงอยู่ในใจนะคะ ก็ คุณยังไม่ได้แบบว่า ให้อภัยอะอย่างที่เมย์บอก คุณไม่ได้ให้อภัย แต่ว่าคุณก็ move on ไปเลย ก็คือว่าอะไรที่ผิดไปแล้วก็คือผิดอะความผิดตรงนี้ก็ยังจดเอาไว้อยู่ มันก็ยังคงอยู่ แต่ว่า บางคู่เนี่ยอาจจะยังอยู่ด้วยกันไงไม่ถึงบอกนะคะ ว่าเมย์ไม่อยากอ่านไพ่ให้คนเลิกกัน แต่ว่าเมย์มองว่าอาจจะยังอยู่ด้วยกัน แต่ว่าไอ้ที่ผิดไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้ให้อภัยนะ แล้วก็ฉันก็มีกฎมีเกณฑ์ คือคุณจะทำผิดซ้ำอีกไม่ได้ แล้วก็ ต่อไปนี้ต้องทำที่มันสิ่งที่มันเป็นบวกเท่านั้นนะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะตั้งกำแพงไว้สูงมากนะคะสำหรับชาวพิจิก แล้วก็ Tower เนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรที่มันแบบเคยปิดบัง เคย ทำอะไรลับหลังไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย มันได้แบบโป๊ะแตกแล้ว ก็คือมันได้รู้แล้วว่าทำอะไรไม่ดีเอาไว้นะคะ อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรมันก็พังทลายลงไปนะคะ มันอาจจะหมายถึงความไว้ใจของคุณก็ได้ที่มันพังไปแล้วนะคะ เมย์เน้นนะว่าเมย์อ่านไพ่ไม่อยากอ่านให้คนแบบว่าแยกทางกันดังนั้นเมย์อ่านตามบริบทของเมย์เลยนะว่า ตรงนี้ Tower มันอาจจะหมายถึงความไว้ใจที่คู่นะพิจิกเนี่ยมีให้กับคู่ของเขา แล้วก็ เมื่อมันมีความผิดแบบนี้เกิดขึ้น มันก็เลยแบบมันไม่มีความไว้ใจตรงนั้นแล้วมันพังลงไปอะค่ะ อะไรที่มันไม่มั่นคง เกิดมาจากสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควร มันก็ย่อมพังทลายไปตามธรรมชาติอะนะ แล้วก็8ถ้วยเนี่ยก็หมายถึงว่าพิจิกก็คือเอาใจออกห่างนะคะ คู่แล้วนะคะ ทางฝั่งชาวสองเนี่ย ไม่มองว่า คือจริงๆอะถามว่าพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเองไหมชาวพิจิก พร้อมนะ แต่ว่ามันอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้เนื่องจากบางคู่เนี่ยอาจจะแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความผูกพันกันมากมาย ดังนั้นเนี่ยสถานะยังคงอยู่อาจจะไม่ได้เลิกกันไม่ได้หย่าร้าง แต่ ใจเนี่ยมันออกห่างไปแล้วเนี่ยเมย์ถึงอยากจะบอกไงวันนี้เมย์อ่านไพ่เมย์อ่านให้ทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งชาวสองแล้วก็พิจิกเองเมย์มองว่า ชาวสองนี่ก็ต้องเข้าใจมากๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มัน ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ทำให้พิจิกเนี่ยเขาไม่อยากจะได้คุณคืนนะแต่ว่ายังไงเขาก็ยังถ้าเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยก็แปลว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ยังไงไอ้เรื่องของ การไว้ใจกันที่มันไม่สามารถเอาคืนมาได้หรือว่า ใจที่มันแบบน้อยลง มีใจให้กันน้อยลงเนี่ยคุณก็ต้องทำใจตรงนี้ แล้วก็พยายามที่จะสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อ ทดแทนสิ่งที่มันเสียไปแล้วนะ ตรงนี้เมย์ก็แนะนำได้แบบนี้แหละ ดีที่สุดตอนนี้ก็คือว่ายอมรับความจริงไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายผิดนะ อันเนี้ยนะ เพราะว่าพลังงานมันสลับข้างได้อยู่แล้วไง เมย์ก็อ่านให้รวมๆเลยแล้วกัน ฝ่ายที่เป็นฝ่ายผิดนะคะ ควรที่จะยอมรับว่า ความผิดที่เราเคยทำแล้วก็ ยอมรับว่าเราต่อไปนี้เราต้องทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อชดเชยสิ่งที่มันเคยทำเสียไปแล้วนะคะ แล้วชีวิตคู่เนี่ยมันจะยังคงประคับประคองกันไปได้นะ อันนี้เมย์ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ ทุกฝ่ายเลยนะ หวังว่าคุณจะแก้ไขปัญหาคู่ตรงนี้ไปได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ย หน้าไพ่มันขึ้นมาก็ค่อนข้างชัดว่าฝ่ายที่ทำผิดเขารู้แล้ว แล้วก็กำลังปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองอยู่นะ ยังไงก็รอรับพลังงานดีๆในอนาคตแล้วกันนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงาน คนที่ยังแค่คบแค่คุยกันอยู่ เมย์ก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ได้เคลียร์ปัญหากันนะ แล้วก็อาจจะมีการ move on นะคะ ไม่ว่าคุณจะยังคบกันหรือว่าไม่คบกัน เมย์มองว่าปัญหามันจะไม่คาราคาซังแล้ว มันได้รับการเคลียร์นะคะ Let go of control issue นะคำแนะนำของ Angels นะคะ ไม่ต้องไปควบคุมอะไรมันค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ อันนี้นะคะมัน บอกทั้งชาวพิจิกเองแล้วก็ชาวส่องด้วยนะคะ ว่าอะไรเนี่ยที่อย่างที่เมย์บอกไพ่ tarot เขาก็ขึ้นมาชัดแล้วว่า ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ ผิดก็ยอมรับผิดแล้วแก้ไขนะคะ ไม่ต้องไป control อะไรมาก ถ้าเกิดว่าคุณพิจิกยังไม่ให้อภัย คุณไม่ต้องไปแบบ ไปตื้อให้เขาให้อภัยคุณนะคุณทำแต่สิ่งดีๆให้เขาต่อไปนะคะ ประมาณนี้นะ อันเนี้ยแจ้งอีกนิดนึงนะว่าหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ ปรับเอาเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะหนึ่งเพลงนะคะสำหรับชาวพิจิกในปักษ์หลังนี้นะ เติมน้ำมันนะคะของไมโครนะคะ แหมอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของชาวส่องก็ได้ ที่อาจจะมาอ้อนชาวพิจิกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์นะคะ เพลงเอาไว้ตรง info ใต้คลิปเลยนะคะ ไปเปิดฟังเองนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวพิจิกหรือว่าชาวส่องก็ตามนะคะ ก็ ยังไงเมย์ฝากนะคะ กดแชร์ช่องเมเม่ชาแนลด้วยละกันนะคะสำหรับ ชาวส่องหรือว่าคุณพิจิกท่านไหนที่มีคนรู้จักหรือว่าเพื่อนที่ชอบดูดวงเหมือนกันก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีสมาชิกเพิ่มในช่องเมเม่ชาแนลนี้นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ รวมถึงการ subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ